ค่ะร้านพูลูนยางแตกนะคะนี่นะคะ มาอัปเดตล้อมือสองนะคะคลิปนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,900 บาทเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ มีลายใบพัดนะคะ มีก้านยกนะคะนี่ค่ะ สีเทากันนะคะ ลายใบพัดล้อสวยๆเลย มีเวลนะคะ มี TE สีบอลนะคะ 5,900 บาทชุดไหนนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ เป็น TE 37นะคะ เป็นสีบอลนะคะ ชุดนี้นะคะอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ สีบอลนะคะ5รู114ค่ะ ยางหน้าเป็น 2 3 5 4 5 18 ยางหน้าเป็น 2 3 5 40 18 นะคะ คู่หลังเป็น 2 6 5 3 5 18 ค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี ขอบนิดๆนะคะ อันนี้ นะคะ ชุดนี้นะคะทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กใบพัดนะคะ แม็กใบพัดล้อสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ ปี 19 เป็นยางไทยดีเซนตินะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่น ๆ เลยค่ะ นะคะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ล้อใบพัดสวยทุกวงนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ชุดนี้นะคะเอาไปนะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ เป็นขอบ 18 นะคะ 9,500 บาทค่ะนะคะ ใส่รถกระบะ 6 รูตัวสูงนะคะ เป็นแม็กใบพัดนะคะ 9,500 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ เป็นล้อก้านยก SUV นะคะ กว้าง 9 ออฟ0นะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ เป็นแม็กใหม่แกะกล่องนะคะ แม็กใหม่แกะกล่องนะคะ มี 1 ชุดเลยนะคะ ดอกยางแน่น ๆ เลยนะคะ แม็กใหม่แกะกล่องไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 11,900 บาทนะคะ เป็นล้อก้านยก SUV นะคะ กว้าง 9 ออฟ0สีเทากันเป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ ค่ะ 11,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีแม็กเวลค่ะนะคะแม็กเวลชุดนี้นะคะ เป็นออฟลึกนะคะ เป็นล้อเงาๆเลยนะคะ ยาง 255 50 18 นะคะ ชุดนี้เอาไปหลักพันเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ ล้อเงาๆกิ๊บๆแบบนี้เลยออฟลึกนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ เงาทุกวงนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ 255 50 18 นะคะ ยางนะคะ ชุดนี้ใส่รถกระบะ5รู114 นะคะ ชุดนี้ราคาเอาไปเพียง 8,900 บาท แค่หาล้อเวลออฟลึกนะคะ ราคาหลักพันนะคะ เพียง 8,900 บาทเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะเวลออฟลึกยางปี 22 ชุดนี้ใครหายางปีใหม่ๆนะคะ สุดคุ้มมากนะคะ เวลออฟลึกนะคะ ฝาดุมครบแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้ยางปี 22 นะคะ ใครหายางสภาพใหม่ๆ ชุดนี้เอาไป ราคาเพียง 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ยางปี 22 ค่ะนะคะ มาดูดอกยางกันเลยนะคะ ยางหน้า 255 45 18 นะคะ คู่หลังนะคะเป็น 295 40 18 นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 22 ยางสภาพใหม่ๆล้อสภาพกิ๊บๆเลยนะคะ เงาๆล้อกิ๊บๆเลยไม่มีตำหนินะคะ ชุดนี้เอาไปราคาเพียง 10,900 บาทคุ้มมากนะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีรถ6รูตัวเตี้ยค่ะ ชุดนี้เป็น TE 37เป็นสีเทากันนะคะล้อ CNP นะคะล้องานไทยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางหน้าเป็น 235 45 18 คู่หลังเป็น 265 40 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี ลืมดูปียางปี 22 นะคะ ชุดนี้นะคะล้อ TE 37นะคะ สีเทากันใส่รถกระบะ6รูนะคะรถตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 22 ค่ะ เอาไปราคาเพียง 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ 7,900 บาท รถกระบะ6รูตัวเตี้ยใครหานะคะ ออฟสวยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้จะออฟสวยนะคะ ออฟลึกๆหน่อยนะคะ 7,900 บาทค่ะนะคะ มาชมดอกยางกันเลยนะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นะคะล้อสวยๆเลยสีเทากันนะคะ ยางปี 22 นะคะ 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มี Mac RE 30 ชุดนี้นะคะ ยาง 255 50 18 ปี 20 ค่ะนะคะ ดอกแน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นมากนะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ยางปี 20 255 50 18 นะคะ ทรงยีราฟแคระนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ย หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ เอาไปหล่อๆกันเลย Mac RE 30 นะคะ รถกระบะ6รูนะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาเพียง 9,900 บาท หลักพันทั้งนั้นเลยนะคะ 9,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาฝากกันอยู่ที่ชุดนี้ Mac RP F1 เอาไปถูกๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ Mac RP F1 เป็นสีดำนะคะ ยางก็ตีแถมไป ยางเป็น 255 55 18 ค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูนะคะ นี่ค่ะนะคะ ใส่รถกระบะ6รูชุดนี้เอาไปราคาเพียง จัดให้ลูกค้า 4,900 บาท แม็กไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ 4,900 บาทเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใครอยากได้หล่อๆงบประหยัดนะคะ จัดให้ชุดนี้เอาไป 4,900 บาทนะคะ ชุดอื่นนะคะยังมีให้เลือกอีกมากมายเลยนะคะ มาชมมาดูกันได้นะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ นี่ค่ะนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ 0951199659 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7นะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะนี่เลยค่ะ ใครอยากจะเทิร์นล้อ ใครมีล้อเดิม มีล้อแต่ง สภาพไหนก็ได้อยากจะเอามาเทิร์นนะคะ รับเทิร์นล้อทุกสภาพนะคะ ราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ถ้าลูกค้าเอาล้อมาเทิร์นนะคะ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ อันนี้คือล้อที่มาใหม่ล่าสุดนะคะ นี่ค่ะ ที่เข้าใหม่นะคะ อันเก่าก็ยังพอมีให้เลือกอีกเยอะเลยนะคะ มาชมมาดูกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ